กระมังเล็กไปเดี๋ยวเปลี่ยนกระมังละ นี่เป็นหมูสไลด์นะครับเอามาดู นี่ หมูสไลด์ กระมังนี่ก็มีหมู ห้ากิโลกรัม ห้ากิโล ซอสปรุงรสฝาเขียว เราจะคุยกันเป็นทัพพีนะครับ สามเลย น้ำมันงา น้ำมันพืช น้ำตาล เบกกิ้งโซดานะครับเนี่ยหมูนุ่มแน่นอน การขยำนี่ก็ต้องใส่ถุงมือนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดี ตอนนี้ก็ทำอยู่ตอนตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวจะกินตอนเย็น ตอนเนี้ยเหงื่อแตกพลั่กเลย แดดแรงมาก อ่ะแล้วก็ใส่ไม่เข้า ปุ๊บปับปุ๊บปับ พร้อมขยำเลย นี่นะครับน้ำเปล่าเนี่ยค่อยๆใส่ ใส่ดิ ค่อยๆใส่ ก็มีทีมงานนะครับผู้ช่วยใส่น้ำนะครับ เด็กหญิงจินเน่ แอะยิ้มดิแอะยิ้มไม่ใช่แลบลิ้นปะโถ น้ำก็จะใส่ไปประมาณ สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ ไม่ต้องใส่แป้งนะครับเพราะว่า หมูกระทะเนี่ยมีแป้งไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดกระทะ พักหมักไว้สองชั่วโมง กินหมูกระทะนี่ก็ต้องมี บะหมี่หยกนะครับ ทีมงานชอบบะหมี่หยก ล้างเอาแป้งออกก่อน เสร็จแล้วก็ ลวกเลย ก็เช็คนะครับว่าสุกแล้วหรือยังก็เอานิ้วจิกเนี่ย แล้วก็ดูวันเดียวร้อนดิโธ่ น้ำมันกระเทียมเจียว ใส่เยอะๆหอมดี นี่นะครับใช้ส้อม คลุกเคล้า น้ำซุปง่ายๆเลยผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยว ซอสฝาเขียว น้ำจิ้มซื้อมานะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยอันเดียวกันนั่นแหละซื้อมา หมูกระทะไฟฟ้านะครับก็นี่นะครับก็เป็นกระทะ ก็จะ ถอดเอาด้ามออกมาก่อน ด้ามก็จะเกะกะ นี่นะครับก็จะใช้กระทะไฟฟ้าแบบนี้นะครับไม่เกะกะดี ผักก็ได้ก็ใส่ตามชอบเลยนะครับจะเห็ดจะอะไรก็ใส่ตามชอบทีนี้ก็เป็นพนักงานใส่ใส่ผักนะครับ อ่าส่วนผู้ชายเนี่ยจะเป็นพนักงานกินหมู หมูกระทะไฟฟ้า ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาในกระทะไฟฟ้านะครับ ปามี่ก็จะรับผิดชอบหมูนะครับอยู่ใกล้หมูมากที่สุด นี่นะครับก็จะตักหมูเนี่ยใส่ในกระทะเลยนะครับเออ เออ อ่าน้องๆช่วยได้ครับช่วยได้ครับช่วยได้ ที่นี่ก็จะเป็น พนักงาน ไม่ใช่จะเป็นเทศบาลเลยนะครับจะจะอยู่คนสุดท้ายตลอดเลยนะครับ ทุกครั้งที่มีการกินหมูกระทะนี่เอง เอาละครับน้องครับเชิญครับน้องอ่าโค้ชจะจะตักน้ำซุปนะครับ ผมก็ใส่ผักเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูยังไม่สุกนะครับ ปั๊มมี่ใจร้อน กินบะหมี่โยกกับน้ำจิ้มก่อนก็ได้ อืม เอาละ นี่ก็ ตัวแรกเลยนะครับ ทำงานก่อนทำงานก่อนทำก่อนขอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้เป่าแล้วนะครับ อ่ากลัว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  อืมปาพี่ต่อเลยนะครับปาพี่ต่อเลย โอ้ กล้องนี่อยู่ในควันเลยนะครับก็อาจจะหมองนิดหน่อย ตอนนี้สมาชิกของเราเนี่ยอะไรอะไรอะไรที่นี่ที่นี่เป็นไรอ๋อเย็นเย็นเย็น ร้อนร้อนนะครับ ดิจาเนี่ยเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้นี่เอง นี่ดูเทคนิคการกินหมูกระทะยังไงยังไงทำใจอยู่เอาเป่าก่อน กล้องกล้องเราหัวเราะนะครับสั่นแรง
ดูค่ะ